เผยภาพเรนเดอร์ Moto G Pure ใช้ชิป Helio จี ยี่สิบห้า พร้อมจอ AMOLED กล้องหลังคู่ แบต สี่พัน มิลลิแอมป์คาดมีราคาประมาณ หนึ่งหมื่น บาท สวัสดีครับ ผมทีม IT FAST นะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ผมมีแคมเปญดีๆมาฝากนะครับ กับ ShopeePay Sale ช็อปกระหน่ำส่งท้ายเดือน ShopeePay Sale ยี่สิบห้า กันยายนวันเดียวเท่านั้นครับช็อปกระหน่ำดีลเด็ดส่งท้ายเดือน จัดหนักเหมือนเดิมกับโค้ดส่งฟรีขั้นต่ำศูนย์บาท จ่ายบิลฟรี และสินค้าเด็ดตัวดัง ยี่สิบห้า บาท ง่ายๆเพียงจ่ายผ่าน ShopeePay ครับ เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดส่วนลดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปเก็บกันได้เลยครับ ล่าสุดได้มีข้อมูลว่าทาง Motorola เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Moto G Pure ที่คาดว่าจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทครับ โดยมีรายงานล่าสุดระบุว่า Moto G Pure มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio จี ยี่สิบห้า ให้แรมมาที่ สาม กิก ส่วนรอมให้มาที่ สามสิบสอง กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ตั้งแต่แกะกล่องเลยครับ ให้กล้องหลังคู่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และกล้อง depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว สิบ วัตต์อีกด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลอีกว่า Moto G Pure จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ แต่จะเปิดตัวช่วงไหน เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ